สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายตื่นมาตีสี่อ่ะ ทีนี้คุณยายก็ยังคิดเมนูไม่ออกเนาะ นี่คุณยายมีผักเยอะ ผักค่อนข้างเยอะ เยอะนี่คือหมายถึงว่ามันมีหลายอย่าง แต่ว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยคุณยายก็เลยมีไอเดียนะ คุณยายมีกะทิพอดีเลย เดี๋ยวคุณยายจะต้มผัก ต้มผัก ต้มกะทิอ่ะ ต้มกะทิผักเอาไว้จิ้มน้ำพริกนะคะ คุณยายก็จำไม่ได้ว่าเราต้องลวกก่อนไหมนะ คุณยายมีอ่า คุณยายจะมีขนุนอ่อน ขนุนอ่อนต้มละ อันนี้ต้มแล้วนะ แล้วก็มะเขือ มะเขือคุณยายซื้อมา มันเป็นของปลอดสารพิษนะ ของที่ทำงานคุณยาย แล้วคุณยายก็พริกเนี่ยที่ได้มาจากไอ้ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย มันเยอะ คุณ คุณยายกินแล้วไม่เผ็ด แล้วก็มะระ มะระนี่กินอ่อนๆ เอ้ยกินเปล่าๆไม่ต้มก็อร่อยนะ แต่มันเยอะ คุณยายก็เคี้ยวมากๆก็ไม่ไหวละ เหงื่อคุณยายจะล้นแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวคุณยายจะเอามาต้ม คุณยายตั้งกระทะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะเทไอ้กะทิลงไป คุณยายไม่ได้กะนะว่ามันเท่าไหร่ ยายก็ใส่เลยไปเลย อันนี้เป็นการทำไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรนะ ไม่มีสูตรคุณยาย อาหารคุณยายไม่มีสูตรใส่อะไรก่อน ใส่อะไรหลัง แต่ไม่ใช่ว่าคุณยายจะใส่ผักลงไปก่อนแล้วค่อยใส่กะทินะ มันก็มีลำดับบ้าง แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดที่ว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แล้วรสชาติมันจะดีอ่ะ คุณยายก็ลองไปนะ คุณยายทานเองไง ถ้าอร่อยคุณยายก็จะชวนเพื่อนทาน แต่ถ้าไม่อร่อยเนี่ย คุณยายก็จะนั่งนิ่งๆนะ ถ้าเขาถามคุณยายว่ามีอะไรทานบ้างอะไรเงี้ย คุณยายจะทำเฉยๆ ไม่ได้ห่วงนะ แต่ว่าอาหารคุณยายบางทีมันไม่ได้น่ากินไง แต่ถ้ามันน่ากินปุ๊บเนี่ย คุณยายก็จะนำเสนอ ไอ้ที่เวลาคุณยายมีอาหารไปแล้วคุณยายนั่งนิ่งๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ ไม่บอกใครเนี่ย มันไม่อร่อยป่ะ มันแบบทำแล้วมันไม่ค่อยอร่อย นี่คุณยายใช้เครื่องกรองน้ำของโคเว มันสะดวก มันมีน้ำร้อนในตัวไง เนี่ย คุณยายก็ใส่ไปหน่อยเป็นหัวกะทิเนาะ เนี่ยเช้ามาเนี่ยคุณยายสบาย ตื่นมาเนี่ยคุณยายไม่ทานกาแฟทุกเช้าไง คุณยายไม่ต้องมานั่งเสียเวลาต้มน้ำละ คุณยายต้มไปเลยพริกเนี่ยเดี๋ยวคุณยายให้ดู คุณยายให้ดูนะ คุณยายไม่มีขาตั้งกล้องไง แทนที่คุณยายจะซื้อขาตั้งกล้องคุณยายดันไปซื้อไมค์ไมค์ก็ไม่ดีไงมันถูกมั้งเดี๋ยวคุณยายปิดฝาก่อน เดี๋ยวผักคุณยายดำ คุณยายก็ทำไป คุณยายก็ไม่มีเวลาที่จะกะดูนะว่ามันต้องเวลาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เดี๋ยวคุณยายก็ ดูเอากดกดเอาว่าผักมันสุกหรือยัง คุณยายอาจจะแบบถ้ามันไม่มีรสชาติเนี่ยคุณยายก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็กะปิลงไปนิดนึง คุณยายคุ้นๆว่าเขาจะทำกันอย่างนี้นะ ใส่กะปิไปด้วยเลย แต่คุณยายว่าจะไปกินกับน้ำพริกกะปินะ แต่คุณยายไม่ได้ตำเองหรอกคุณยายว่าจะซื้อเอา มันมีอยู่ร้านหนึ่งเขาตำอร่อยนะแต่ว่า สี่สิบบาท มันเยอะเกินไงบางทีอ่ะคุณยายทานไม่ไหว แต่เดี๋ยวดู ทานกับเพื่อนเดี๋ยวดูว่าถ้ามันอร่อยคุณยายก็จะซื้อไปทานกับเพื่อนเนี่ยน้ำพริก สี่สิบบาทถ้าไม่อร่อยคุณยายกินแค่นี้ เกลือไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่กะปิไปแล้ว จริงแล้วคุณยายเนี่ยเป็นคนชอบทานทำอาหารนะ แต่ว่าทำไม่อร่อย อาหารคุณยายเนี่ยบางทีส่วนมากมันจะเป็นอาหารที่แบบดัดแปลงไง ถ้าให้คุณยายมานั่งทำแบบอันนั้นบ่อยๆอ่ะไม่ได้ถ้ามันมีไอ้นี่นิดไอ้นี่หน่อยเนี่ยคุณยายว่าคุณยายทำแล้วคุณยายมีความสุขกับมัน คุณยายจะใส่ขนุนไปทีหลังเพราะขนุนมันต้มแล้ว ขนุนเนี่ยคุณยายไม่ได้ทานมานานมากแล้วนะ ขนุนอ่อนเนี่ย คุณยายเดินไปเห็น ยายก็เลยเอามา สมัยเด็กๆคุณยายทานบ่อย ปก เขาไม่ค่อยได้ต้มกะทิกันนะถ้าบ้านคุณยายส่วนมากเขาจะราดกะทิกันนะทำกะทิข้นๆแล้วก็ราดผักที่เราลวกอันนี้คุณยายต้มไปเลย ต้มไปกะทิมันจะไม่ต้องแบบเข้มข้นมาก แต่ถ้าเป็นราดกะทิเนี่ยกะทิต้องข้น แต่ว่าราดไม่เยอะนะ อันนี้คุณยาย ไป เดี๋ยวยายรอสักครู่นึง นี่คุณยายทำงานหลายอย่างเช้ามาเนี่ย คุณยายทำไอ้นี่ด้วยซักผ้า แล้วเครื่องซักผ้าคุณยายเป็นสองถังไง คุณยายก็ต้องคอยเดินปิดน้ำเปิดน้ำ นี่ถึงน้ำสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณยายปรับผ้านุ่มก็เสร็จละ แล้วก็ตาก คุณยายอาจจะฝากลูกตากให้นะ ลูกชายคุณยายอะ เดี๋ยวว่าโอ้ยคุณยาย เป็นคุณยายแล้ว ลูกชายคุณยายอายุเท่าไหร่ คุณยายมีลูกช้าไง ลูกชายคุณยายน่ารัก แต่ช่วงนี้เขาเป็นวัยรุ่นไง อาจจะมีอะไร นิดหน่อยนิดหน่อย ให้คุณยายไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยลงนะ แต่จริงๆก็รักกัน กลางคืนนี้ยังกอดคุณยายอยู่เลย แต่คุณยายอยากทานน้ำร้อนคุณยายก็กดได้เลย ไม่ต้องมานั่งต้มนั่งอะไร อย่างนี้มันสบาย ต้มทั้งวันทั้งคืนเนี่ยต้มไว้เลย ไม่เปลืองไฟนะ คุณยายดูแล้วค่าไฟคุณยายก็เท่าเดิม นี่คุณยายตัดสินใจเนี่ย ซื้อเครื่องกรองน้ำที่มันมีน้ำร้อนในตัว เพราะว่า คุณยายอายุเยอะ บางทีคุณยายต้องทานน้ำอุ่นน้ำร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ชงยาหอมบ้างอะไรบ้างเงี้ย คุณยายก็เลย ซื้อ เพราะคุณยายคิดว่าถ้าคุณยายแก่มากๆ คุณยายไม่ไหวอ่ะ คุณยายจะมานั่งต้มน้ำกินบางทีมันขี้เกียจไง คุณยายก็กินแต่น้ำร้อนน้ำอะไร เอ้ยน้ำเย็นไปใช่ไหม นี่คุณยายเนี่ยมีทางเลือก มีน้ำร้อน น้ำเย็น แล้วก็น้ำธรรมดา เนี่ยใช้หุงข้าวหุงอะไรได้เลยนะ ทำให้ข้าวเราไม่บูด เดี๋ยวคุณยายเปิด ต้มคุณยายดูก่อน น่าทานมาก เดี๋ยวคุณยายให้ดูนะ นี่นี่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ คุณยายก็เปิดเปิด เดี๋ยวคุณยายจะลองกดดูก่อนว่ามันสุกหรือยัง คุณยายไม่มีขาตั้งกล้องก็ทำแบบนี้ไปก่อน ทำบ้านๆ นี่แหละเช้าประจำวันของคุณยายก็จะอยู่อย่างเงี้ย ตื่นตีสี่เนี่ยจะทำอยู่แค่เนี้ย ทำอาหาร ยายจับ ผักเขาเป็นผักสดไง แป๊บเดียวต้มก็สุกอ่ะ จริงนี่ก็อาจจะสุกแล้วแต่คุณยายก็ อยากทานนิ่มๆนะ ถ้าต้มแล้วคุณยายก็ทานนิ่มไปเลย เพื่อนคุณยายก็อายุเยอะกันหลายคนแล้ว แต่ไม่รู้เขาจะทานคุณยายหรือเปล่า จะทานเป็นหรือเปล่านะ บางคนไม่ชอบทานผักนะ อายุก็เยอะแล้ว ทานผักไม่เก่ง แต่คุณยายเนี่ยแบบเรื่องผักนี่คุณยายชอบ คุณยายว่ามันสุกแล้วเดี๋ยวคุณยายจะตักขึ้นมา เดี๋ยวคุณยายเอามาโชว์นะ เดี๋ยวคุณยาย ปิดแก๊สปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคุณยายไปตักผ้าเอ้ยไปปั่นผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนแล้วเดี๋ยวคุณยายมาใหม่